โตโยต้าวีโก้เครื่อง สามพัน นะครับ คันนี้ ก่อนจะเข้ามาเนี่ย ก็ได้ทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ท้ายรางกับ เอส วี ไปนะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้ว รถมีอาการเร่งเองควันขาวนะ แต่ตอนนี้ที่มาเนี่ย ควันไม่ขาวแล้ว ผม ลองลบโค้ดลบอะไรไป แต่ปัญหาที่เจอตอนนี้คือเครื่องยนต์มีเสียงเคก เคกและสั่น ดูจากเครื่องสแกนแล้ว อ่า คือเสียงมันเคกแบบแป่งๆ เดี๋ยวเราดูจากเครื่องสแกนเนี่ย มันจะมีหัวฉีดสูบหนึ่งบวกห้านะครับ อ่า ดูนะฮะ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ อ่ารอสักครู่นะฮะ อ๋อ เมื่อกี้อาจจะมีการถอด ถอดไปนะฮะ จะดูจากค่า Data เมื่อกี้มีการถอดเซ็นเซอร์ไฟจึงโชว์นะครับ ดูจากค่า Data นะฮะ สูบหนึ่งลบสี่จุดแปด เนี่ย ค่าหัวฉีดไม่สวยเลย เดี๋ยวผมลบโค้ดก่อน เสียงเคก็ยังไม่หายนะ โอเค เดี๋ยวว่าจะลองถอดหัวฉีดดูนะฮะ มีสูบ หนึ่งกับสูบสามที่ที่บวกเยอะ ลบเยอะนะครับ โอเคครับ
พอตอนนี้เรากำลังการ test อยู่นะครับ
สามกับสี่
อ่า ที่ test ด้วยแท่นคอมพิวเตอร์ เราจะรู้รายละเอียด ต่างๆที่มีปัญหานะครับ ว่าสูบไหนมีปัญหาก็ได้แก้ไขถูกทางนะครับ โอเค มีสูบสามกับสูบสี่นะครับ ที่ การฉีดมีปัญหานะครับ
สัญลักษณ์นี้คืออะไร ฉีดน้อยกว่าเป้าหมาย เป้าหมายต้องการ อ่า อยู่ที่ต่ำสุดไม่เกิน ต่ำสุด หนึ่งร้อยสิบหก สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า อันนี้ได้แค่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ทำให้ดูในเครื่องสแกนแล้ว ค่าหัวฉีดตอนนี้จะเป็นบวกเยอะนะครับ เนี่ยสังเกตว่าไม่ได้เลยสามกับสี่ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ฉีดน้อย อ่า อันนี้ก็ฉีดน้อย ดังนั้นสูบสามคิดว่าปลายหัวฉีดน่าจะมีปัญหา
สามกับสี่มีปัญหา โอเคครับ เดี๋ยวเราจะการถอดหรือ สองต้นนี้มาดู อ่า ดูปลายฉีดหน่อย โอเค เดี๋ยวเรา ไปรื้อกันนะครับ
อ่ะเอาหัวไหนก่อนดี
หัวหนึ่งดีกว่า
อ่าหัวหนึ่ง อ่า ดูสังเกตอันนี้คือแกนคอมมานด์นะครับ มีรอยคราบสนิมนะฮะ มีรอยคราบสนิม อ่าดูดูเข็ม เข็มต้นเนี้ยสวยที่สุดในบรรดาสามสี่หัว นะครับไม่มีคราบดำอ่าเดี๋ยวไปดูต้นที่สองกัน ต้นที่สองก็ อ่ามีสนิมเหมือนเดิม อ่าแต่ที่หนักก็คือ นะปลายมีรอยไหม้นะครับรอยไหม้ ก็ต้นสาม เหมือนเดิม อาการนี่เหมือนมีน้ำมันผสมน้ำนะครับ อ่าส่วนปลายเนี่ยก็ ไหม้ ไหม้นะฮะ อ่าต้นต้นที่สี่ อ่าก็นะครับ ปลายไหม้ทุกต้นเลยยกเว้นต้นที่หนึ่ง เห็นไหมครับดำไหม้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูปลายที่เราจะลองที่เราจะเปลี่ยนดูนะครับ เราจะเปลี่ยนดู ปลายชุดใหม่เนี่ย มันจะเป็นปลายที่เรียกว่า ลมดำลมดำหรือเคลือบดำมา เคลือบ อ่า นะฮะ สีสีก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งต้นนะไม่ใช่เป็นครึ่งๆกลางๆนะครับ สังเกตอ่าเดี๋ยวผมเอาต้นที่หนึ่งมาต้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นปลาย สีแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนปลายดูแล้วลองเทสขึ้นมาใหม่ นะครับ อันเนี้ยไม่ใช่ปลายเดิมละเป็นปลายที่เปลี่ยนมาครั้งหนึ่งละแล้วไม่ใช่เบอร์เบอร์ก็ไม่ใช่เบอร์เดิม เบอร์เดิมสำหรับวีโก้สามพันมันจะเป็นแปดเบอร์แปดหกสามนะครับ อ่า แปดหกสาม ตัวนี้จะเป็นหนึ่งศูนย์หกสอง
เป็นตัวของตัว Smart Cap
อ่าหนึ่งศูนย์หกสองนะครับ โอเค
อันนี้ อืม ก็ทำการ test นะครับ test หมดแล้ว โอเค ทำการเปลี่ยนปลายนี่เปลี่ยนปลายนะเปลี่ยนปลายเพราะว่าปลายนั้นก็ตัน
โอเครับได้เลย
ก็โอเคครับค่าถึงแดงอยู่แต่ว่ารับได้อยู่ครับเกินเล้งมาไม่มาก ค่ามันให้ผ่านอยู่
เป็นไพลอต
ให้เป็นไพลอตตัวไพลอตสองนะครับ เพราะต้นมันก็ไม่สมบูรณ์อะไรมากมาย <laughs> ผ่านการ ผ่านการซ่อมมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปลองที่รถกัน
สวัสดีครับ ก็ หลังจากเราทำการซ่อมหัวฉีดแล้วนะครับซ่อมหัวฉีด อ่าโดยการเปลี่ยนปลายนะฮะเปลี่ยนปลายแล้วก็ลงทะเบียนหัวฉีดใหม่ทั้งหมดแล้วนั้น นะฮะก็ สตาร์ทเครื่องดู อ่าเครื่องนิ่งนะฮะไม่มีเสียงเขก แล้วก็จากการที่ เมื่อช่วงเช้าก่อนจะเปลี่ยนปลายเนี่ย จะมีควันขาวนะครับ จะมีควันขาวเร่งแล้วขาว อ่าตอนนี้เร่งไม่มีควันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นค่าสด ค่าสดนะครับ ค่าสดของหัวฉีดจากสูบหนึ่งเมื่อเช้าติดลบห้านะครับ สูบสามเนี่ยบวกสามกว่าหรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ค่าก็กลับมา อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าปกติเลย ส่วนสูบเนี้ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆลงเครื่องจะค่อยๆปรับนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันมีไหมขอดูโค้ดนิดนึง นะครับโค้ดไม่มีนะครับผม อ่าไฟ check engine ก็ไม่มี ก็ น่าจะจบแหละ อาการนี้ที่เข้ามาเนี่ยคือ รถไม่รู้มีอาการอะไรแต่เพื่อนช่างอ่าลากมานะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอปิดคลิปเลย